สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย จะเป็นดอกไม้ที่มีแฉกสี่แฉก ดูไปแล้วก็เหมือนดาวนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของเขา ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู เป็นเบอร์สองค่ะ จะใช้เป็นสีเหลืองเข้มเป็นกากเพชรใสนะคะ เราจะตัดออกมาสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเลยเพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีกากเพชรวิ้งวิ้งเห็นไหมคะ เราจะพับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตร นี่ค่ะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวนะคะ แบบนี้ ส่วนตรงนี้เราก็จะพับให้เป็นรอยเลย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นก่อน เนี่ยคะ ริบบิ้นที่หยิบออกมาก็ให้ด้านสั้นอยู่ด้านหน้าแบบนี้ เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่หนึ่งและเส้นนี้เป็นเส้นที่สองค่ะ เราจะเอาเส้นที่สองนี้คล้องไปที่เส้นที่หนึ่ง ต่อจากนั้นเส้นที่สามนะคะจะนำมาคล้องข้างล่าง เส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่จะนำไปลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะลอดมา แล้วกางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามที่อยู่ด้านนอกนะคะ ให้เข้ามาอยู่ด้านใน แบบนี้เลยค่ะ ดันริบบิ้นเข้าไปแล้วดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมมาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นจะเป็นคู่ๆเห็นไหมคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เดี๋ยวเราจะเริ่มจากด้านสั้นก่อน จะเริ่มจากเส้นด้านบนคือเส้นนี้นะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ดึงให้กระชับเลย และต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่ง คือด้านนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นที่สั้นทั้งสี่ด้านค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเก็บตามช่องค่ะ เป็นการเก็บริบบิ้นอีกหนึ่งรอบ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ดึงลงมา แล้วบีบตรงนี้ให้เป็นรอย นี่นะคะ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ดึงให้กระชับเรียบร้อย จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ จะเริ่มต้นพับจากเส้นด้านบนนะคะ จับริบบิ้นมา โค้งมาด้านหน้า พลิกริบบิ้น ให้เป็นแบบนี้นะคะ คือหงายนิบริบบิ้นขึ้น และก็เสียบ เข้าไปในช่องด้านข้าง ปลายจะทะลุตรงกลาง เห็นไหมคะ ทีนี้เราดึงจะได้เป็น ปลายแหลม เห็นไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ หันมาอย่างนี้ ดึงริบบิ้นมาด้านหน้า พลิกปลาย เสียบเข้ากับช่องด้านข้าง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอถึงเส้นที่สี่นะคะ เขาจะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้ เราจะเอาเส้นด้านหน้าหลบมาก่อน แล้วก็พับริบบิ้นข้างหลังเหมือนเดิมเลยค่ะ พอทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบน เนี่ยค่ะ ดึงให้กระชับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำกลีบแรกนะคะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือ แล้วก็เอาเส้นนี้หลบลงมาก่อน นี่ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ดึงมาด้านขวามือแบบนี้ แล้วย้อนขึ้นไปข้างบน เอาใหม่นะคะ ดึงแล้วก็จับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ พับตรงนี้ให้เป็นรอยเลยค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นตรงนี้เราจะ บิดริบบิ้นให้เป็นทรงเกลียวแบบนี้นะคะ หรือทรงแหลมแบบนี้ จากนั้นใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่อง เนี่ยคะ ช่องตรงหน้าของเขาเลย หรือช่องตรงกลางนี้ เสียบลงไป ปลายของเขาก็จะมาทะลุ ด้านล่างนะคะ แล้วก็เสียบให้ดีอีกทีค่ะ เนี่ยค่ะเราก็พยายามจัด ตรงปลายแหลมนี่ข้างบนนะคะให้เขาได้เป็นทรงแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะได้เหมือนกับเป็นกลีบที่ครอบ ตัวแหลมแหลมข้างๆอีกทีหนึ่งอ่าทีนี้ดึงไปด้านขวามือแล้วก็ย้อนขึ้นไปข้างบนบีบตรงนี้ให้เป็นรอย หมุน ริบบิ้น เดี๋ยวนะคะคือริบบิ้นมันสั้นก็เลยจะหลุดมือบ่อย เนี่ยค่ะบิดให้เป็นเกลียวให้เป็นรูปทรงแบบนี้ หรือเป็นรูปทรงปลายแหลมแล้วก็เสียบเข้ากับช่องตรงกลาง ปลายจะทะลุด้านล่างนะคะส่วนข้างบนที่พยายามจัดให้เขาสวยงามนี่นะคะ พยายามให้สวยงามแล้วค่อยๆดึงค่ะ ทำไปแล้วเราก็จัดกลีบไปด้วยนะคะ เพื่อให้เขาสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่กลีบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านแล้วก็มาค่อยๆจัด กลีบแต่ละกลีบนะคะให้เขาเท่าๆกันเพื่อความสวยงาม เนี่ยค่ะกลีบก็จะเป็นกลีบแหลมๆขึ้นไป พอสวยงามเรียบร้อยเราก็จะมาเก็บริบบิ้นด้านข้างก็หันหลังมาแล้วก็เสียบริบบิ้นไปตามช่องนะคะ เราจะมีริบบิ้นที่ยาวเราเอาตรงที่ยาวนี่นะคะเสียบไปตามช่องเลย ตรงที่เป็นริบบิ้นสั้นเขาจะไม่มีช่องให้เสียบค่ะ เนี่ยค่ะเสียบไปแล้วก็บีบตรงนี้ด้วยนะคะ บีบตรงนี้ ย้ำๆหน่อยเพื่อไม่ให้ตัวริบบิ้นเขา กระเด้งออกค่ะ จากนั้นก็นำเอากรรไกรนะคะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้เป็นดอกไม้ หรือเป็นดาวก็ได้ค่ะ สวยงามน่ารักมาก เป็นโปรยทานแบบง่าย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ